หนาวแล้วค่ะตอนนี้ แต่หิมะยังไม่ลงค่ะ ทองปีนี้ลูกเล็กมากเลย ลูกใหญ่กว่ากำปั้นนิดนึง มีสองลูกแล้วก็มันก็ไม่โตมากค่ะ ขั้วของมันก็ แห้งแล้วค่ะ แล้วก็เก็บไปทำอาหารได้แล้วเนาะ ทุบเอามาทำทุบฟักทอง ซุปฟักทองค่ะ ซุปฟักทอง นี่ก็มันฝรั่งค่ะ ผสมมันฝรั่งเพราะว่าลูกเล็กแล้วก็มีขิง ขิง นี่ก็คนอค่ะ คนอหนึ่งก้อน แล้วก็ อากาศค่อนข้างหนาวฝนตกบ่อยค่ะ นี่ข้างในฟักทองค่ะ สีเดียวกันเลย สีสวยนะคะ นี่เม็ด เราจะเอาเมล็ดตรงนี้ค่ะ ไปวางไว้พื้นที่ข้างนอกตรงที่สวนนะคะ ตรงดินเลย วางไว้บนดินเฉยๆค่ะ เผื่อเขาจะแบบว่าเมล็ดเนี่ยมันเคยขึ้นเองใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อเบี้ยเล็กๆมาปลูก ให้มันขึ้นเองค่ะ แบ่งมาทำบวดฟักทองค่ะ ทองค่ะ มีกะทิกระป๋องเล็กๆ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ เอาความหวานตามชอบเลย แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ <coughs> ทำอะไรก็อร่อยหมดละค่ะที่นี่ <laughs> เราต้องทำเองค่ะ ไม่ค่อย จะไปซื้อที่ไหนล่ะนะ นานๆจะมี งานไทย แต่เราก็ทำเองแบบนี้ดีแล้วค่ะ ตามรสชาติที่เราชอบใส่เกลือนิดนึงค่ะ อาจจะเค็มไปแลมไปแลมหน่อย ที่ไปเด็ดฟักทองที่สวนแล้วใช่ไหม แล้วก็ผ่านห้างเราก็เลยมาดู มาดูที่ห้างมาเห็นนะในห้างนะคะ ดีใจมากเลยกำลังหา ดอกทานตะวัน แปลภาษาไทยก็คือเอ่อหมวก หมวกทานตะวันนะคะ ได้มาสองต้นถึงจะเป็นหน้าหนาวสองกระถางค่ะ หน้าหนาวก็เอา เอาเอ่อรีบซื้อมาค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อย่างตอนนี้ก็ <laughs> ไม่มีกรีนเฮาส์ค่ะ ก็ใช้ผ้าพลาสติกเลยคลุม ใบโหระพา อันนี้ก็พริกหยวกค่ะ ตอนกลางคืนมันหนาวใช่ไหมสงสารนะคะ พริกหยวกแล้วก็ผักกระถินนะเห็นข้างๆกันต้นหนึ่งแล้วก็ใบโหระพาไทยค่ะ แล้วก็เรดิช เนี่ย ข้างๆก็เป็นกระถินนะคะ เห็นไหม เนี่ยสงสารเขาตอนตอนกลางคืนค่ะ ก็เลยเอาผ้าไปห่มให้แล้วก็พลาสติกไปคลุมแต่ไม่รู้จะได้นานเท่าไหร่นะคะ ถ้าหิมะลงนี่ก็คือเอ่อคลุมก็คงไม่รอดนะคะ ตอนนี้ยังคลุมได้อยู่ยังช่วยเขาได้อยู่ พริกหยวกก็กรอบอร่อยมากเลยค่ะ เวลาเด็ดไปจิ้มน้ำพริกนะคะ สดๆใหม่ๆนี่อร่อย มีแดดอะไรตรงไหนเราตอนกลางวันเราก็เปิดให้เขารับลมหน่อยค่ะ เนี่ย ไอ้สีเขียวๆกล่องเขียวๆนี่ก็เป็นกล่องใส่ ของเล่นลูกชายตอนตอนเล็กค่ะตอนเล็กๆตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วเราก็เลยเอามารองกระถางข้างล่างเพื่อจะได้ไม่ไม่หนาวค่ะนี่ก็เป็นสมุนไพรหมดเลย ใช้ประโยชน์อีกรอบนึงค่ะ เอามารองเอ่อกระถางเขาจะได้ไม่หนาวมากนี่ต้นนี่ค่ะได้สองต้นมาเลยสีขาวกับสีส้ม สีแดงเรามีแล้วค่ะที่สวน นี่ก็พริกหยวกค่ะ ปลูกในกระถาง เนี่ยอากาศหนาวตอนกลางคืนก็เอาพลาสติกมาคลุมให้เขาตอนนี้ก็มีแดดเขาก็เลยเปิดรับแดดให้เขารับแดดค่ะ ช่วยเขา สงสารนะนะ นี่โหระพาของเรา สามวันที่แล้วค่ะอบสมุนไพร ทีนี้ก็เลยคิดว่าจะเด็ดตรงเนี้ย เด็ดโหระพาไปอบในเตาอบเพื่อ อ ทำเป็นสมุนไพรไว้โรย โรยพิซซ่าโรยอะไรหน้าหนาวใช่ไหมไว้ใช้หน้าหนาวเนี่ย แต่พอเด็ดไปจริงๆแล้วนะคะเด็ดไปแขวน ล้างแล้วก็แขวนให้สะเด็ดน้ำใช่ไหมก็เด็ดเราก็เด็ดเอามากินกับโน่นกับนี่เนี่ยได้กำใหญ่เลย <coughs> เอาเด็ดไปกินกับโน่นกับนี่ก็คือ ไม่ได้อบเลยค่ะกินสดๆนี่แหละ ไทยค่ะ ไม่ได้ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะคือไปซื้อจากของฝรั่งที่เขาเพาะไว้แล้วค่ะต้นเล็กๆแล้วเราก็มาปลูกใส่กระถางก็ได้ผลดีอันนี้ก็เรดิชค่ะกินหัวแต่บางคนเขาเอาใบก็กินได้นะคะแต่เราเขาไม่นิยมกินกันค่ะนี่ผักกระถินค่ะต้นเดียวเอายอดไปกินกับน้ำพริกแล้ว นี่พริกหยวกเขาก็ยังมีดอกออกดอกให้ขนาดหนาวๆนะคะแต่ไม่รู้ว่าจะติดลูกให้หรือเปล่า สามตุลาที่ผ่านมาค่ะเป็นวันเกิดลูกชายอายุครบสิบหกปีพอดีก็เลยซื้อเค้กสำเร็จค่ะ ซื้อเค้กสำเร็จแล้วก็เอาตัว ช็อกโกแลตเนี่ยมาแปะๆมีสองอย่างค่ะเป็นเค้กช็อกโกแลตกับเค้กเค้กแครอทค่ะ เอาแบบง่ายๆค่ะไม่ได้ทำให้เขาก็ซื้อสำเร็จนี่แหละง่ายดี เป่าเค้กกันนิดหน่อยค่ะพอเป็นพิธีแล้วก็ <laughs> ลูกชายจะได้แบบเออก็ดีใจนะคะ สิบหกปีแล้วค่ะ มีเค้กสองอย่างแล้วก็ย่าเขาก็มาดื่มกาแฟด้วยกัน
Sorry.
ก็ ผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ
Egal, wir können die nochmal anzünden. Doch, lass sie nochmal anzünden.
ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ
Ja, nicht neun geworden. Ja. sechzehn Euro mehr, ja, ja. hundert, hundertsechzehn. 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 Küssli.
Sowieso kein Platz.
Coffee.
Das Kerzen.
My coffee.